แป้งฟันครับนี่ดาราหรือเปล่าแป้งฟันที่มีทุกคนถ่ายคลิปเนี่ยดูดิโอ้โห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 อ้โหอ้โหโอ้โหโอ้โโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้โหโอ้โหโองโหโอี้้โหโอ้โออ้โหอ้งอ้โหโ้อ้โน้โ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหัอ้โหโ้อ้อ้โงโอ้โหอ้โหง้้ห้้โ้โหโอ้โหโอ้โหห้ห้โ้อ้้้หอ ไหน,นยีฟันยังไงฟันสวยยังอ่ะสวยเนี่ยไหนฟันสวยยังโอ้โหถุยถุยโอ้โหถุยด้วยถุยด้วยใช้มือขวาสิลูกใช้อีกมือนึงครับอือใช้มือนี้ใช้มือนะค่ะปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนกำลังเพลินโอเคโอเคอย่าย nah, okay. ุ่งไม่ย okay. ุ่งใสใส่เราจะใส่เองใส่เอ้ใส <ok euh. ่เอง พี่ๆอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฟันผุนะครับโอ้โหบีบหลเออไ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่นอนไม่นอนหลูนอนแปรงฟันเหรอนอนแล้วจะปังโอ้เออเอาไปให้คุณแม่เอาไปให้คุณแม่เลยมามาคุณแม่มาไปให้คุณแม่เลยจะแปรงเองเหนือให้แม่แปรงให้ครับ อ๋อเสร็จปุ๊บแล้วก็โยนแปรงสีฟันแล้วก็หยิบยาอ๋อตลอดเวลานี่แม่แปรงฟันผิดมาตลอดนี่เองแปรงสีฟันหายไปไหนแล้วอ๋อใช่ใช่ใช่เออแล้วแปรงสีฟันอ่ะอออืมแล้วแปรงสีฟันอยู่ไหนอะลูกใส่ด้วยเอาปังไม่ใช่ไม่ใช่เอามือไม่ใช่เอาปังนี่นี่แปรงสีฟันนี่ไงเอาปังสีฟันใส่ด้วยอ่ะใส่ใส่เออเออได้แล้วได้แล้วพอแล้วพอแล้พอได้ปันแล้แล้วก็แปรงไงครับ ไหนแป้งให้ลุงแจ็คดูหน่อยอ๋อแป้งหั่นไหนโอ้แป้งอย่างนี้หรออืมอืมไหนแป้งไงเไหนแป้งไงเออแล้วยิ้มยังไงด้วยแป้งไฟเราต้องยิ้มยังไงด้วยไหนๆดูสิเออนี่แหะก็แป้งให้เขาดูทุกวันให้มันดูเหมือนเป็นเรื่องสนุกเขาก็เลยชอบแป้งเล่นอย่างนี้ แต่สุดท้ายเราก็ต้องช่วยเขาแปรงนะคะเพราะว่ามันไม่สะอาดหรอกเราต้องช่วยเขาด้วยมาแม่ช่วยไหมแม่ช่วยไหมเออเออยายสีฟ้าหายไปไหนแล้วไม่เจอแล้วแม่ช่วยไหมให้แม่ช่วยดีกว่าไหมห่วยห่วยมีห่วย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 รู่งลาห่วย อเออไหนแป้งฟันยังไงมามาแม่ช่วยดีกว่ามา่มาอนนโอ้โเปล่าโอ้ทิพโอ้ถุยด้วยถุยด้วยเป็นอ,อันว่าเสร็จแล้ว <laughs> โอ้โหเรียนแบบแม่ก็ทั้งถุยฟอง, <laughs> อองน้ำไหลหมดเลยล